Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก add ไลน์ @goalstep
สวัสดีค่ะ มะนาวห้าวก่อนเกมนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ค่ะเบิร์นลี่ย์นะคะทีมอันดับที่ 15 ของตารางนะคะก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลค่ะทีมอันดับ 5 ของตารางนะคะค่ำคืนนี้ค่ะ ตี 2:15 น.มาพูดถึงฝั่งผู้มาเยือนนะคะอย่างลิเวอร์พูลค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเกมที่แล้วเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะคะที่ผู้รักษาประตูจะมาโหม่งทำประตูในนาทีสุดท้ายให้ทีมชนะนี่นะคะเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆในเกมที่แล้วที่ลิเวอร์พูลนะคะสามารถบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้นะคะที่2-1ค่ะคือหลายๆคนก็ไม่อยากจะเชื่อสายตานะคะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจริงค่ะสำหรับลิเวอร์พูลโกงความตายนะคะสำหรับลิเวอร์พูลนะคะถ้าจะอยู่ใน top 4เนี่ยก็ต้องการันตีเลยนะคะว่า2เกมที่เหลือเนี่ยจะต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับทางเบิร์นลี่ย์เนี่ยนะคะก็ อยู่ในอันดับที่15ของตารางนะก็การันตีเลยว่าไม่ตกชั้นแน่นอนนะคะเพราะว่าคะแนนเนี่ยก็หลุดแล้วหลุดจากโซนตกชั้นแล้วนะคะแต่ยังไงก็พลาดไม่ได้เลยเบิร์นลี่ย์เนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่ก็มักจะเล่นดีเสมอเลยนะคะมาดูในเรื่องของความพร้อมนะคะทางฝั่งลิเวอร์พูลค่ะนอกจากจะขาดโอซานคาบักแล้วนะคะที่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ด้วย ล่าสุดนะคะก็ดิโอโกโชต้าค่ะได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมแดงเดือดนะคะก็ ต้องพักเรียกได้ว่าปิดฤดูกาลไปเลยนะคะปิดเทอมไปเลยก็ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้แล้วก็เกมหน้าด้วยนะคะสำหรับนักเตะที่เจ็บยาวๆก็ไม่พร้อมที่จะลงสนามในฤดูกาลนี้แน่นอนแล้วค่ะ สำหรับผู้เล่นที่ขาดนะคะไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากนัดที่แล้วสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่านักเตะก็ไม่ได้มีสำรองอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่จะให้ได้ rotation ลงเนาะก็ วันนี้นะคะก็จะมาในระบบ 4-3-3 ค่ะอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสานะคะอลิซงนี่ก็คือผู้รักษาประตูนะคะไม่ใช่กองหน้าค่ะ แล้วก็ เทนนะคะแบ็คขวาโรเบอร์สันแบ็คซ้ายค่ะคู่เซนเตอร์เนี่ยก็ยังจะเป็นแนทฟิลิปจับคู่กับลิชวิลเลียมเหมือนเดิมนะคะ ในตำแหน่ง3แดนกลางก็อาจจะกลับมาใช้ไวนาดุมเป็นตัวจริงนะคะแล้วก็ฟาบินโญแล้วก็ติโอโก้คันทาร่าค่ะสามประสานแดนหน้า ฟิมิโนซาร่าแล้วก็มาเน่เหมือนเดิมค่ะ สำหรับสถิติการพบกันเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ดูดีกว่าแต่ในเลกที่แล้วเนี่ยเบิร์นลี่ทำแสบมากๆเลยนะคะบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลถึงในแอนฟิลด์ได้เลยนะคะที่1-0เกมนี้ลิเวอร์พูลจะต้องกล้างตาให้ได้นะคะกลับไปบุกเอาชนะในบ้านของเบิร์นลี่ได้แน่นอนนะคะสำหรับเกมนี้คิดว่าลิเวอร์พูลค่ะจะบุกไปเอาชนะเบิร์นลี่ได้ที่1-0